หรือว่าเราไม่ deserve ที่จะเข้าที่นี่ หนทางการสอบเข้าภาพยนตร์มศว แล้วการได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเนี่ย มันไม่ง่ายเลยครับ เนอร์อาจจะเก่งไม่พอหรือเปล่า แลกมากับน้ำตา ความเครียด กดดัน ทุกอย่าง ท้อ เนอร์อาจจะไม่เหมาะกับการเรียนภาพยนตร์จริงๆก็ได้ ท้อมาก และนี่แหละก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เนอร์ตัดสินใจว่าเนอร์จะต้องเข้ามศว ให้ได้ วิทยาลัยนวัตกรรม สื่อสารสังคม สาขาภาพยนตร์เท่านั้น ใครที่มีความสนใจเรื่องหนังภาพยนตร์นะครับ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะ เพราะวันนี้ Container Episode ที่สี่ เนอร์จะมาแชร์ประสบการณ์การเรียนภาพยนตร์มศว ครับ จะเล่าตั้งแต่step แรกเลยนะครับว่าทำไมเนอร์ถึงอยากเรียนสาขานี้ ทำไมอยากเรียนมศว แล้วก็เรียนยากง่ายยังไงบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันเลย ต้องเล่าก่อนนะครับว่าเนอร์จบมาจากมศว มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิตอล เอกการแสดงและกำกับการแสดงภาพยนตร์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับ <laughs> ชื่อยาวนิดนึงนะครับ พอมีคนถามแล้วเนอร์บอกไปเนี่ย ทุกคนก็จะพูดเหมือนกันหมดว่าโห ชื่อยาวมาก ซึ่งมันก็ยาวจริงๆแหละ เรียกสั้นๆว่าเนอร์จบภาพยนตร์นะครับ เป็นเด็กฟิล์ม ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยอื่นเขาน่าจะเรียกกันว่านิเทศศาสตร์ แต่ว่าของมศว เนี่ย เขาจะเรียกว่าวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมหรือว่าโคไซครับ แต่กว่าที่เนอร์จะสอบเข้าแล้วก็ได้เรียนที่นี่นะครับ มันก็ไม่ง่าย แล้วมันก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นครับ เพราะว่าตัวเนอร์เองก็ไม่ได้อยากที่จะเรียนการแสดงตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ไม่เคยมีภาพในหัวเลยว่าจะเข้านิเทศหรือว่าเข้ามาเรียนในสายนี้ได้ เพราะว่าเนอร์เป็นเด็กเนิร์ดมาก่อนครับ เอาจริงๆนะตอนนี้เราก็ยังเนิร์ดอยู่นะ คือเราเป็นคนชอบเรียนมากๆ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของวิชาการเนี่ยขอให้บอกเนอร์ เพราะว่าเนอร์ชอบมาก เพราะงั้นเนอร์ก็บอกเลยว่าการเรียนนิเทศเนี่ยค่อนข้างไกลตัวเนอร์มากเลยครับ บวกกับม.ปลาย เนอร์จบมาจากโรงเรียนสาธิตนะครับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เอกดุริยางคศิลป์เครื่องมือเอกเปียโนคลาสสิกครับ เพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้ก็น่าจะงงกันใช่ไหมว่าเนอร์เรียนม.ปลาย เอกดนตรี แล้วทำไมมหาลัยเนอร์เรียนนิเทศเรียนการแสดง นั่นน่ะสิเนอร์ก็ยังงงอยู่ เพราะว่าเนอร์เป็นเด็กที่โตมากับการเรียนอย่างเข้มข้นนะครับ ตอนม.ต้นก็วิชาการแบบจัดหนักจัดเต็มเลย พอเข้าม.ปลายเนี่ยเนอร์ก็กลายเป็นเด็กกิจกรรมเต็มตัวครับ เล่นดนตรีกับเพื่อน แล้วก็ยังโดนบังคับให้เล่นละครเวทีด้วยนะ ซึ่งนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นการแสดงของเนอร์ เนอร์เริ่มต้นมาจากการเล่นละครเวทีที่โรงเรียนครับ เมื่อก่อนเขาก็จะมีจัดกิจกรรมเล่นละครเวทีกัน ซึ่งอาจารย์ก็น่าจะเห็นอะไรสักอย่างในตัวเนอร์นะครับ ก็เลยให้โอกาสแล้วก็อยากให้เนอร์ลองทำดู ตอนแรกเนอร์ ignore มากเนอร์ไม่อยากทำเลยครับ เพราะว่าการแสดงเนี่ยไม่เคยอยู่ในความคิดของเนอร์เลย เราเป็นคนที่ชอบเล่นเปียโนแล้วก็ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก จะชอบอะไรในสายดนตรีมากๆเลยครับ แต่พอต้องมาในสายการแสดงเนี่ย ก็ช็อกเหมือนกันนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไง ไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อน แล้วเหมือนใจเราก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น จนกระทั่งได้ทำมาเรื่อยๆครับ ก็เล่นละครเวทีมาประมาณสามเรื่อง จนถึงม หกเลย ช่วงม หกก็เป็นช่วงลังเลของเนอร์นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะเข้าคณะอะไรดี แล้วก็แทบไม่ได้เตรียมตัวเลยเลยครับ เพราะว่าสนุกแล้วก็ enjoy กับกิจกรรมมากๆ และจุด turning point มันก็อยู่ตรงที่เนอร์ได้คำตอบกับตัวเองว่าเนอร์ไม่อยากที่จะเรียนดนตรีต่อตอนมหาลัยแล้ว เพราะว่าเรากลัวว่าเราจะเบื่อแล้วก็กลัวว่ามันจะเครียด บวกกับเนอร์เองก็เป็นคนชอบทำอะไรที่มันท้าทายนะครับ ไม่ชอบทำอะไรที่มันง่ายแล้วก็ซ้ำๆเดิมๆอ่ะ ก็เลยออกจากกรอบตัวเองนะครับ ไป cast งานไม่ว่าจะโฆษณา ภาพยนตร์สั้นใดๆก็ตาม จนกระทั่งได้ค้นพบตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆเราก็แอบชอบการแสดงเหมือนกันนะ แล้วก็คิดขึ้นมาได้ว่าช่วงมหาลัยเนอร์อยากเข้าไปเรียนในสิ่งที่เนอร์ไม่เคยรู้มาก่อน แล้วก็อยากไปศึกษาเรื่องนี้จริงๆครับ และนี่แหละก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เนอร์ตัดสินใจว่าเนอร์จะต้องเข้ามศวให้ได้ วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม สาขาภาพยนตร์เท่านั้น หลังจากที่รู้ตัวนะครับเนอร์ก็เร่งทำพอร์ตเลยครับ เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันถึงช่วงที่เราจะต้องส่งพอร์ตรอบแรกแล้ว แถมเนอร์เป็นเด็กหกหนึ่ง เป็นปีแรกที่เขาเปลี่ยนการสอบด้วยครับ เป็น ที แคส มีห้ารอบ เนอร์ตั้งใจมากๆว่าเนอร์จะต้องติดในรอบแรกให้ได้นะครับ ก็เลยเร่งทำพอร์ตอย่างสุดความสามารถเลย คือบอกเลยว่ามีความสามารถอะไรมีผลงานอะไรนะ เนอร์ใส่ทั้งหมดเลยครับ ทั้งเกียรติบัตรรางวัลอะไรที่เนอร์ได้มา เนอร์ก็ทำพอร์ตแบบตั้งใจมากๆ แล้วเนอร์ก็ได้ยื่นพอร์ตนะครับที่มศว แล้วก็ติดจริงๆ ใช่ครับ เนอร์ติดพอร์ตรอบแรกเลยนะครับ มีสิทธิ์เข้าไปสัมภาษณ์ ซึ่งตอนนั้นเราก็ใจชื้นแล้ว คิดว่ายังไงเราก็ติดชัวร์ๆ แต่จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเนอร์ส่งพอร์ตผ่านใช่ไหม เห็นเนอร์พูดเก่งแบบนี้ แต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าเนอร์สัมภาษณ์ไม่ผ่าน ตอนนั้นคือ fail แบบสุดๆไปเลยนะครับ คิดว่า จบแล้ว น่าจะสอบไม่ติดแน่ๆเลย เพราะว่า เราตั้งความหวังไว้มากแล้วเราก็ตั้งใจมากๆเลย เพราะว่าอยากเข้าที่นี่นะครับ พอเนอร์สัมภาษณ์ไม่ผ่านปุ๊บเนอร์ก็เคว้งเลยครับ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียม planning อะไรไว้เลย ต้องไปสอบ แกด แพด อะไรตอนนั้นเนอร์ก็คือไม่มีความรู้เลย เพราะว่าเนอร์ไม่ได้ไปเรียนพิเศษ ตรงนั้นน่ะ เรากะว่าเราจะสอบ รอบแรกให้ผ่านส่งพอร์ตผ่านเลย แต่เพราะความผิดหวังตรงนี้นะครับ มันก็ทำให้เนอร์แบบ เข้าใจแล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่าอะไรมันก็ไม่แน่นอน หลังจากนั้นเนอร์ก็เลยฮึบแล้วก็สู้นะครับ ต้องเตรียม plan ในการสอบต่างๆ เพื่อที่จะนำคะแนนไปยื่นอีกรอบหนึ่งครับ จนกระทั่งรอบที่สองนะครับเนอร์ก็ส่งพอร์ตอีกรอบหนึ่งแล้วก็ติดเข้าไปนะครับ แล้วก็สัมภาษณ์จนผ่าน แล้วก็ได้เข้าไปเรียนในที่สุดครับ เย้ ชีวิตเหมือนละครเหมือนหนังจริงๆนะครับ สมกับที่เราอยากสอบเข้าภาพยนตร์ หลังจากที่เนอร์สอบติดแล้วนะครับ เราก็เริ่มเข้าไปทำกิจกรรม ก็จะมีการรับน้อง ซึ่งเนอร์บอกเลยว่าปีเนอร์เข้มข้นมากๆ บวกกับมันเป็นเอก การแสดงอ่ะทุกคนคือเนอร์อยู่ในสาขาภาพยนตร์แน่นอนว่าพี่ๆทุกคนมีความ entertain แบบขั้นสุด รวมถึงเพื่อนๆในรุ่นเนอร์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆนักแสดงที่อยู่ในวงการหรือว่าเพื่อนๆคนปกติเหมือนกับเนอร์ เราก็คือ enjoy กับกิจกรรมมากๆเนอร์ก็คือตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมากคือเราไม่ได้ตื่นเต้นกับบรรยากาศในมหาลัยเพราะว่าเราก็เรียนมปลายจากที่นี่ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ทำให้เนอร์ตื่นเต้นคือการได้เจอเพื่อนใหม่แล้วทุกคนคือมาจากทั่วภูมิภาคของประเทศไทยแล้วก็มีความสามารถที่แบบแตกต่างกันนะมันแบบโคตรเจ๋งกิจกรรมก็แน่นมากๆนะครับทั้งการทำความรู้จักกับรุ่นพี่กับเพื่อนในรุ่นกับอาจารย์โหมันมันเยอะมากเลยครับซึ่งเนอร์ก็ enjoy แบบมากๆนะครับสนุกสุดๆไปเลยแต่หลังจากที่เราทำกิจกรรมจบปุ๊บเราก็ต้องเริ่มต้นเรียนนะครับเปิดเทอมและเข้าสู่ปีหนึ่งและนี่แหละครับก็คืออีกหนึ่งจุด peak ของเนอร์เพราะว่า เรียนยากมากเลยครับ <laughs> เนอร์ยอมรับว่าเนอร์ศึกษามาประมาณหนึ่งนะว่าเขามีหลักสูตรอะไรบ้างแล้วเนอร์ก็เห็นแล้วว่าเราน่าจะชอบแน่ๆก็เลยอยากเข้าที่นี่เราก็สอบเข้านะครับแต่พอเราได้มาเข้าเรียนจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เราอ่านมาเลยทุกคนคือทั้งหลักสูตรหรือว่าการเรียนการสอนอ่ะ มันเข้มข้นมากแล้วมันเป็นการเรียนภาพยนตร์แบบ แบบลึกมากๆเลยครับแบบ deep เรียนทั้ง history โหหลายอย่างมากอ่ะและที่ยากไปมากกว่านั้นก็คือ เรียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยครับ ใช่ครับคือเนอร์เป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าเราอ่ะเป็นคนไทยไงเราก็ไม่ค่อยใช้ ในชีวิตประจำวันเนาะเพราะงั้น skill ภาษาอังกฤษของเนอร์มันก็อยู่ในเลเวลที่ค่อนข้างจะ basic นะครับแล้วก็ grammar เนี่ยเราก็ไม่ได้เป๊ะด้วยบวกกับต้องเรียนฟังอาจารย์เขาเลคเชอร์เราเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเนอร์ก็ช็อกไปเลยครับเพราะว่าเนอร์จำได้ว่า คาบแรกเนี่ย เนอร์ฟังไม่รู้เรื่องเลยเนอร์ก็เครียดมากนะครับแต่ความโชคดีก็คืออาจารย์น่ารักมากคือถึงแม้อาจารย์เขาจะสอนเราเป็นภาษาอังกฤษแต่พอเหมือนเรายกมือถามเขาหรือไม่เข้าใจเนี่ยคืออาจารย์เขาก็จะอธิบายเราเป็นอย่างดีมากเลยครับคือเขาไม่จัดเราเลยอะบวกกับเพื่อนๆนะครับคือเพื่อนเนอร์น่ารักสุดๆเนอร์บอกเลยว่าเพื่อนๆมีส่วนเป็นอย่างมากนะครับทำให้เนอร์เนี่ยสามารถพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเองได้เพราะว่าเราก็มี basic มาประมาณหนึ่งเพื่อนก็ช่วยเราเต็มที่เลยครับช่วยติวช่วยสอนอันไหนที่เราไม่เข้าใจเพื่อนก็แนะนำเพิ่มทำให้เราอ่ะค่อนข้างจะมั่นใจมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเราใจชื้นแล้วเพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีเพื่อนที่คอยจะช่วยเหลือเราแล้วก็พร้อมที่จะเรียนไปพร้อมกับเราคือเราไม่ได้ไม่ได้เรียนคนเดียวว่าง่ายอย่างน้อยเราก็มีเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนกัน เพราะงั้นตลอดทั้งปีหนึ่งนะครับเป็น ปีที่เนอร์ค่อนข้างจะต้องปรับตัวเยอะมากๆไม่ได้ปรับตัวเรื่องของเพื่อนไม่ได้ปรับตัวเรื่องของมหาลัยแต่ต้องปรับตัวเรื่องภาษาแล้วก็เรื่องภาพยนตร์เนี่ยแหละเพราะว่าเนอร์มาจากสายดนตรีไงเพื่อนๆตอนแรกอะนะเนอร์ก็คิดว่ามันจะคล้ายกันระหว่างดนตรีกับหนังอะนึกว่ามันน่าจะแบบเหมือนเหมือนกันเพราะมันก็คือในสายบันเทิงเหมือนกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยครับ มันต่างกันมากนะครับ แต่ทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเนอร์ก็ปรับตัวจนกระทั่งเราอยู่ตัวแล้ว เรารู้แล้วว่าเราต้องเจอกับอะไรบ้าง ภาษาอังกฤษเหรอ มาเลย คุณครูเหรอ มาดุแค่ไหนเราก็จะสู้ เราก็จะอยากเรียนรู้ ไม่ยอมแพ้ อาจารย์ทุกคนเขาก็เปิดโอกาสมากๆนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าถ้าเราไม่ได้ภาษาอังกฤษเนี่ย เขาก็อาจจะมีความคาดหวังเล็กน้อย แต่สุดท้ายเขาก็จะช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีเลย เพราะงั้นน้องๆคนไหนที่กังวลเรื่องภาษาแล้วอยากจะเข้าภาพยนตร์มศวนะครับ เนอร์บอกเลยว่าไม่ต้องกังวล เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราทำได้แน่นอน อ๋อตอนเนอร์เข้าไปปีหนึ่งนะครับ เนอร์ก็ enjoy กับการทำกิจกรรม แล้วเขาก็มีเปิดรับสมัคร SWU Band และแน่นอนครับ WOEINOR ชอบร้องเพลงอยู่แล้ว เราจะพลาดได้ยังไงใช่ไหม ก็เลยเดินดุ่มๆๆเข้าไปสมัครเลยครับ แล้วก็ติดนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยได้มีโอกาสร่วมงานแล้วก็ร้องเพลงร่วมกับพี่ๆในวง SWU Band ด้วยนะครับ เป็นวงดนตรีของมหาวิทยาลัยเลย enjoy มาก สนุกมาก คิดถึงมากเลยอยากมีโอกาสกลับไปทำอีก <laughs> นอกจากได้ร้องเพลงกับวงมหาวิทยาลัยแล้วนะครับเนี่ยก็ได้ไปเล่นละครเวทีด้วย เพราะว่าพี่ที่ศิลปกรรมอ่ะเขาเห็นเนอร์แล้วเขาก็อยากให้เนอร์ลองไป cast ดูครับ แล้วก็ผ่านนะครับ ก็ได้เล่นชื่อเรื่องว่าบุพเพสันนิวาสอาละวาดศรีนครินทร์ <laughs> เพราะว่าช่วงนั้นน่ะบุพเพสันนิวาสดังมากใช่ไหม รุ่นพี่เขาก็เอาละครเรื่องนี้นะครับ มาทำเป็นละครเวที เนอร์ก็เล่นเป็นพี่หมื่นนะครับ ลุคไทยๆอย่างเรา เนี่ย <laughs> อ๋อเจ้าเอ๋ย คิดย้อนกลับไปก็คิดถึงมากๆ สนุกมากเลยครับ ถึงแม้เราจะอยู่นวัตกรรม ภาพยนตร์มศว แต่เราก็ไปทำกิจกรรมร่วมกับรุ่นพี่ที่ศิลปกรรมได้ครับ <laughs> เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็มีความสุขมากนะครับ เป็นสิ่งที่สอนอะไรเนอร์หลาย ๆ อย่างด้วย เพราะว่าซ้อมหนักมากจริง ๆ นะทุกคน เนอร์เรียนเสร็จปุ๊บ ตอนเย็นก็ต้องวิ่งไปตึกศิลปกรรมและไปซ้อมกับรุ่นพี่ เป็นอย่างเงี้ยเป็นเดือนเหมือนกันนะทุกวันเลยครับ จนมืดค่ำแล้วบ้านเนอร์ก็ไกลจากมอมาก เพราะว่าเนอร์เรียนมศว อยู่อโศก แต่บ้านเนอร์อยู่ลาดกระบัง ช่วงนั้นก็แทบไม่ได้นอนเลยครับ เรียนก็หนักกิจกรรมเราก็เอาทำทุกอย่าง เพราะว่าชอบ <laughs> step ต่อมานะครับ ปี สอง ปี สาม เนี่ย ก็เป็นช่วงที่เนอร์เริ่มค้นหาตัวเองแล้วว่าจริงๆเราชอบอะไร เพราะว่าเราอ่ะเนอร์สอบเข้ามาในเอกการแสดงและกำกับการแสดงภาพยนตร์ ก็จะเป็นการทำงานที่เกี่ยวกับการเป็นนักแสดงเกี่ยวกับ acting coach อะไรแบบนั้น แต่เนอร์เริ่มอยาก challenge ตัวเองครับ เนอร์ก็เลยเริ่มส่งเรื่องนะครับ เขียนบทเองแล้วก็ส่งเรื่องเป็นผู้กำกับ และโชคชะตา ฟ้าลิขิต อาจารย์เห็นนะครับเพื่อนๆ support เนอร์ก็เลยได้เป็นผู้กำกับจริงๆครับ ช่วงที่เรียนอยู่ ก็ได้มีโอกาสกำกับแล้วก็เขียนบทนะครับ ภาพยนตร์สั้น สาม เรื่อง ซึ่งเนอร์อัปโหลดไว้ในช่องแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูลองเลื่อนลงไปดูข้างล่างได้นะครับ แต่เนอร์จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ ยาก คือคลิปนี้เนี่ยเนอร์พูดคำว่ายากประมาณหลายรอบ สิบ ยี่สิบ รอบได้เพราะมันยากจริงๆนะครับ แต่มันเป็นความยากที่เรามีความสุขอะเรารู้สึกสนุกทุกครั้งเลยที่ได้ทำที่ได้ challenge ตัวเอง และหนึ่งสิ่งที่ช่วยเนอร์ได้มากๆนะครับ ก็คือความ support ที่ดีของเพื่อนในทีม เพราะว่าแน่นอนว่าถ้าเราจะทำหนังสักหนึ่งเรื่องเนี่ย เราทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมแต่ถ้าเพื่อนเราเนี่ยคอย support ช่วยเหลือเรา ช่วยเราคิดช่วยเราแก้ไขปัญหา คือผลงานมันออกมาแบบดีเกินที่เราคิดเอาไว้อีกครับเนยก็รู้สึกภูมิใจกับผลงานทั้งหมดที่เนยทำออกมาร่วมกับเพื่อนๆในทีมนะครับแล้วก็ได้ที่ปรึกษาก็คือเป็นอาจารย์ในสาขาภาพยนตร์ happy <laughs> ก่อนที่เนยจะจบปีสี่นะครับก็มีพี่จากคณะเนี่ยติดต่อเนยมา ตอนแรกเนยก็งงมากว่าพี่เขาติดต่อในเรื่องอะไรหรือว่าเนยยังทำกิจกรรมไม่ครบหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะครับพี่เขาบอกว่าอาจารย์ส่งชื่อเนอร์ไป เพราะว่าเกรดเนอร์มันได้สูงเราก็เลยได้ทุนครับ เนอร์ก็ช็อกเพราะว่าเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ทุนมาก่อนนะทุกคน เราก็ไม่ได้ส่งเรื่องไปนะครับ คือเนอร์ก็ไม่ได้รู้ว่าต้องเกรดเท่าไหร่ถึงได้ทุน แต่ว่าอันนี้เนี่ยคืออาจารย์เขาเขาส่งชื่อเนอร์ไปแล้วเนอร์ก็ได้จริง ๆ ครับ ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับ ที่เห็นถึงความตั้งใจของเนอร์แล้วก็ช่วยสนับสนุนเนอร์ด้วยครับเย้แล้วตอนแรกเรื่องเกียรตินิยมเนี่ยคือเนอร์ก็มีความฝันเนอร์ก็อยากได้เหมือนกัน แต่พอเราเข้าไปปีหนึ่งเหมือนที่เนอร์เล่าว่ามันยากมากใช่ปะเนอร์ก็ไม่กล้าฝันเป็นฝันที่ไม่กล้าฝันอะเราก็อยากได้เพราะว่าเราก็ตั้งใจมากๆแล้วที่จะสอบเข้ามาแล้วพอเราเข้ามาได้เนี่ย เราก็เป็นคนที่แบบตั้งใจเรียนมากๆนะ แล้วสุดท้ายเนยก็ได้มาจริงๆนะครับ ก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาเย้ทุกคนก็ happy นะครับ ครอบครัว happy มีความสุข เนยก็ happy นะครับ เหมือนเราทำ mission แบบ mission accomplish อะเพื่อนๆ mission เรา complete แล้ว ถ้าถามความรู้สึกเนยจริงๆนะ การได้เกียรตินิยมอะมันก็เป็นเหมือน reward เหมือนรางวัลที่เราตั้งใจเราก็พยายามมาตลอดที่เราเรียนในมหาลัย มันไม่ได้แปลว่าเราเก่งกว่าใครหรือว่าเราดีกว่าใคร แต่มันเหมือนเราได้รางวัลน่ะเพื่อนๆในความพยายาม ที่เราทุ่มเทตลอด สี่ ปีในการเรียน เพราะเรามุ่งมั่นมากๆนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็สำเร็จจริงๆ ก่อนจะปิดคลิปนี้นะครับ เนยอยากฝากถึงน้องๆนะครับ ที่อยากจะเข้าภาพยนตร์มศวว่ามาสอบเข้ากันเยอะๆ รับรองว่าสนุกแน่นอน จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้น้องทำเยอะมากๆนะครับ อันนี้มาจากมาจากเนอร์เองล้วนๆนะ ไม่ได้แบบคุณครูอาจารย์หรือเพื่อนๆไม่ได้บอกให้เนอร์ทำคลิปนี้คือเนอร์อยากเล่าแล้วก็อยากแชร์เองนะครับ อยากให้ใครที่รู้สึกว่าการเรียนภาพยนตร์มันไม่ได้มีสาระหรือว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรอ่ะเนอร์หวังว่าถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วจะเข้าใจมากขึ้นว่ามันมีรายละเอียดยิบย่อยอีกเยอะเลยนะ แล้วที่สำคัญมันได้ความรู้แล้วก็สนุกด้วย เพราะว่าการแสดงเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งนะครับ ไม่ว่าเราจะทำงานสายไหนก็ตามแต่ เราก็คงยังต้องใช้ทักษะนี้อยู่ ทั้งการอยู่ร่วมกันในสังคม อยู่ร่วมกันในสถานที่ต่างๆ ใน community ที่มีคนเยอะๆ เราก็ต้องอาศัยการปรับตัว เราก็ต้องใช้ทักษะการแสดงเข้าไปด้วยเนาะ มาเป็นครอบครัวนิสิตมศวด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เนอต้องไปแล้วนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ดูกันจนจบ CONTENTNER episode ที่ สี่ นี้ แล้ว episode ต่อไปเนอจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันนะ วันนี้เนอไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย Cinema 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 มาจากมสว